สัมภาษณ์ให้เลยนะฮะ
อ๋อ ฮะ
น็อตยังไงเมื่อวาน
น็อตยังไงเมื่อวานเขาบอกกับกับน็อตยังไง
น็อตยังไง
กับพี่น็อตพี่น็อตพี่น็อตยังไง
เขาบอกว่า หลังรายการบอกหลังรายการเถียงกันเยอะกว่านี้อีก
เออจริงไหม
อยู่กันมายี่สิบปีอะไรรายการก็ทำมาสองปีแล้ว มันจะไล่ออกไม่มีสิทธิ์ไล่ออกอย่างแรกมันจะเป็นลูกจ้าง
อืม อ๋อ
เป็นลูกจ้างเอทามีเดียกินเงินเดือนเหมือนทุกคนเนี่ยแหละ
ครับ
อย่างที่สองถ้าเขาจะไล่ออกก็ต้องเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วอย่างที่สามอยู่กับมันแก่ขนาดนี้แล้วคงไม่มีไล่ใครออกแล้วอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กจนโตอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ่า
เพราะอย่างที่ผ่านมาสองสองสัปดาห์เขามองว่าเราต้องแบบเป็นคนกลางทำใจลำบากไหมกับแขก
เออ
ทำใจโคตรลำบากเลยค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเอาคนฝั่ง
ที่ต้อง
อ่ะอย่างตัวมดดำเองอ่ะทุกคนมดดำมีจุดยืนชัดเจน
อืม
คือยังไงก็แล้วแต่มดดำก็มีจุดยืนชัดเจนน็อตเองก็มีจุดยืนที่ชัดเจนของน็อตอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจากปกติจะไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือทุกคนคิดต่างกันได้หมดแต่ในที่สุดแล้วเราก็คือเพื่อนอ่ะเพื่อนที่แบบว่าไม่ใช่เพิ่งมารู้จักกันสองสามปีนะเพื่อนที่สนิทกันมาเป็นสิบสิบปีอะไรอย่างเงี้ย มันทำมันมีคุณค่ามากกว่าความคิดเห็นทางการเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อย่างพี่แดงเขาบอกว่าพี่น็อตเขาเป็นคนที่นอยเป็นคนน้อยใจตรงนี้เขามีไหมกับสิ่งที่แบบว่า
ไม่มีเพราะปกติทุกวันเนี้ยบางวันรายการไหนที่ทำไปไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยอีน็อตมึงไปถ่ายให้หน่อยอย่างรายการกระชาพาอย่างเงี้ยอีน็อตก็จะไปช่วยถ่ายให้ ไม่มีคำว่า
ไม่มีผลต่อความเป็นเพื่อน
ไม่มีผลต่อความเป็นเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญไม่มีการลดรายการหรืออะไรเพิ่มรายการที่มันด้วยค่ะ
เออเพราะเขาบอกว่าพี่น็อตบอกว่ามีถ้าวันไหนมีการเมืองต้องให้พี่น็อตมาเพราะว่ามันจะได้มีคนที่ มีความเห็นในอีกมุมมองหนึ่งมา
เออ
ซึ่งก่อนที่น็อตจะมีวันนี้เอาตรงๆนะ เวลาที่น็อตโดนทัวร์ลงอ่ะ มันก็มานานพอสมควรถูกป่ะไอ้น็อตก็โดนทัวร์ลงมาเยอะพอสมควร เฮ้ยเขาควรจะมีวันที่ทุกคนรักเขา
อ่า
เขาควรจะมีวันที่เขาเขา
เขา
เขาอย่างนี้กับจุดยืนของเขาแต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งแล้วคนเราจุดยืนแตกต่างกันสองจุดยืนอย่างเงี้ยแล้วมาทำงานด้วยกันไม่ได้หรอเราไม่เชื่อ
อ่า
นั่นเรื่องอย่างนึงหน้าจอคุณว่าแรงยังไงข้างหลังแรงกว่านั้นเยอะค่ะ
เออพอเป็นแรงขนาดนั้นเยอะแล้วมันมีวิธียังไงที่ถูกว่ายังไงมันก็เป็นเพื่อนกันมันแยกแยะยังไงอ่ะ
เชื่อไหมขนาดพวกพี่นกเอ็กซ์พี่นกอ่ะเป็นเจ้านายมาดามพี่นกพี่โรจน์พวกเอทามอ่ะ
อ่าอ่าใช่ไหมพี่นกเอทามอ่ะ
เขาก็จะบอกว่า กูกลัวพวกมึงสองคนทะเลาะกันมองหน้ากันไม่ติดจริงๆเลยก็ยังกลัวกันนะ
ทุกคนไม่เคยมีเหตุการณ์นั้นเลย
คือตีคือตีกันเลยโทรศัพท์คือมาดามกับน็อตคือ ไม่มีอะไรยกหูกันเลยเฮ้ยมึงโกรธอะไรกูหรือเปล่ามึงอยากจะเคลียร์อะไรหรือเปล่าอะไรนี่คือ คือมันไม่เคยมีถึงจุดที่ต้องเคลียร์เขาอะไรแต่บอกไหวนะตอนที่มันโดนอะไรเยอะไหวนะไหวนะอะไร
จริงๆมันมีวิธีไงที่รักษาระหว่างความเป็นเพื่อนได้แต่คุยเรื่องการเมืองกันได้ตรงนี้เรามอง
เอาจริงนะมันควรจะเกิดขึ้นกับ ทุกที่ทำงานมันควรจะเกิดขึ้นกับ ทุกสังคมอย่างตัวไม่ทำเองต่อให้ใครมาเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยอ่ะมดดำบอกว่ามดดำเปลี่ยนใจไม่ได้มดดำโตมากับเขามดดำอยู่กับ อยู่กับอยู่กับครอบครัวเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขามีจุดยืนมดดำมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วต่อให้ใครมาเปลี่ยนใจมันเปลี่ยนใจไม่ได้อย่างน็อตเองเขาก็มีจุดยืนของเขามานานแล้วถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถามว่าจะเปลี่ยนใจได้ไหมมดดำว่ามันมันไม่จำเป็นว่าใครจะต้องเปลี่ยนใจจากอะไร
เพราะด้วยความที่จุดยืนคนละจุดยืนแต่หลายคนถามว่าทำไมถึงสนิทกันขนาด
เราวันหนึ่ง
เออ
เราเป็นเพื่อนกันอ่ะ เฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะแล้วจะต้องมาทะเลาะกันเรื่องปัญญาอ่อนกันอย่างนี้เลยเหรอมดดำว่า
อืมอืม
มันก็ปัญญาอ่อนแล้วก็วินาทีเนี้ย
อืมอืม
มันเป็นวินาทีที่แบบว่า เราต้องจับมือกันอ่ะเราแยกกันไม่ได้อ่ะแล้วเออในความบังเอิญ นะช่วงนี้ถ้าสมมติเราไปสัมภาษณ์แต่ดารา
อืมอืม
มันก็ไม่มีคนดูถูกต้องไหมล่ะวันนี้คนมันต้องการรู้แต่เรื่องที่แบบว่าใกล้ตัวเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นการ
อ่า
balance ที่เกิดขึ้นพอดีอะค่ะถ้าวันนี้โอเคล่ะเป็นช็อตของน็อตน็อตก็แสดงหน้าที่ให้เต็มที่อ่ะวันนี้เป็นฝั่งมดดำมดดำก็แสดงหน้าที่ให้เต็มที่
ที่จริงมันมีผลต่อแขกรับเชิญไหมที่จะมาแล้วต้องมาเจอ
อ๋อเมื่อวานเพิ่งด่ามันไปค่ะบอกว่ามึงยำลุงป้านะอากูสเละเลยนะ
ใช่ไงถึงได้ถามกันเพราะที่มาเขาเขาสนิทกับเรากันไง
ไอ้วันนี้ที่จริงวันนี้จะโทรศัพท์หาพี่จิรายุ
อ่า
พี่จิรายุบอกว่า อ๋อพอดีพี่ติดประชุมความมั่นคงถึงเรียกได้เลย
เออ
เออเขาไปถาม
แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหมดาด้าก็ไปอเมริกา
อ่า
อ๋อ
บุโกะก็อยู่ญี่ปุ่นไปอยู่เกาหลี
อ่า
แล้วมันก็ไม่มีพิธีกรเหลือเหลือแต่อีน็อตคนเดียวที่จะต้องมา
อ่า
standby ทุกวัน
อ่าเพราะว่าถ้าส่งปิงปองไปก็
ไม่เป็นฉัน
จริงๆจริงมันมีผลต่อเราด้วยความที่แขกรับเชิญที่มาเขาสนิทกับพี่มดดำทั้งนั้นเลยแล้วพอมันต้องมาเจอในเหตุการณ์แล้วมันเกิดดราม่าหลังจากรายการจบ
อย่างแรกก็จบรายการปุ๊บน็อตขอโทษทุกคนนะ
อ๋อก็คือคุยกันจบทันที
อันนี้คือความขอโทษคือขอโทษแม้กระทั่งพี่เอกเอ่ยหรือแม้กระทั่งเสือที่พี่เอกก็เพิ่งคบกันนะแม่ ทุกครั้งเราขอโทษจนไม่ทำขอโทษต้องแบบเสร็จแล้วขอโทษอีกทีนึงตัวน็อตเองก็ขอโทษเพราะฉะนั้นคือจบรายการก็คือจบรายการจริงๆเลยนะ
แสดงว่าในรายการเราอยากเชิญทุกคนไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนอยากให้มา
มันเป็นอย่างนั้นมาตลอดจริงๆถ้าสมมติคือรายการแฉ เราจะทำยังไงก็ได้โจทย์คือทำการเมืองให้ ให้คนเข้าใจง่าย
ย่อยง่าย
ให้มันย่อยง่ายอ่ะเพราะวันนี้จริงๆนะวิธีการเมืองบางทีคนสมัยเราเด็กๆเราจะรู้สึกว่าการเมืองมันไกลตัวเราเหลือเกินแต่วันนี้เราเปิดน้ำเปิดไฟตื่นเช้ามาเปิดโทรศัพท์มันก็การเมืองมาหรือเปล่าถูกต้องไหม แต่ทีนี้เขาย่อยยังไงให้มันดูง่ายแต่ขณะเดียวกันมันอาจจะเป็นความโชคดีของแขคนต่างความคิดมาอยู่ด้วยกัน
ไม่แต่พี่มดดำลำบากไหมด้วยความที่เราเป็นพิธีกรแต่เขาบอกว่าเราต้องเป็นกลางให้มากที่สุดทั้งที่เขาก็รู้ว่า เออ
ก็การได้แค่นี้แหละทุกวันนี้อย่างที่มดดำบอกว่ามาก็พยายามแบบว่า หน้าที่คือเอาง่ายๆเราต้องแยกระหว่างคำว่าสื่อสารมวลชนกับพิธีกรเนาะพิธีกรของมดดำคือ entertainment ถ้าสมมติสื่อสารมวลชนจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้เราแค่ว่าทำยังไงให้คนรับ
อืมอืม
message เนี่ย ได้ย่อยง่ายที่สุด
อืม
มากที่สุด
จริงคุยกับพี่หนุ่มไหมครับเพราะว่าของพี่หนุ่มเขาก็ค่อน hardcore ของเราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเชิญแบบ
ยุ่งแบบพี่หนุ่มเขาแบบว่าถ้าเป็นการเมืองหนุ่มกรรชัยเขาก็ไม่แตะเห็นไหม
อ่ะเขาไม่ใช่ใช่ใช่
เขาก็ชัดพี่หนุ่มเขาก็ชัดเจนเขาเคยพูดในรายการมากเลยว่ามดดำถ้าสมมติเป็นการเมืองพี่ไม่พี่ไม่ถนัดไม่ใช่พี่ทำไม่ได้แต่พี่ไม่ชอบทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันไป
พี่มดดำอยากจะฝากบอกพี่ทีวีแฉยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่ารู้ให้เราอยู่ว่าไล่พี่น็อตออกไล่พี่ออกทั้งที่
ผมไม่มีการไล่กันออก ทุกคนพิธีกรเซตนี้ก็จะอยู่จนกว่าวันที่ทีวีดิจิตอลไม่มีแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมันก็แยกจากกันเองนั่นแหละไม่ต้องไล่ใครออกหรอกด้วย
ด้วยอายุแล้วด้วยอายุ
ด้วยอายุอีกสี่ปีเดี๋ยวเราก็ต้องแยกจากกันเองอยู่แล้วล่ะไม่ต้องไล่ใครออกหรอกค่ะยิ่งนี้
เออเคยมีคน request ไหมว่าอยากมาออกหมายถึงว่าอยากให้เชิญคนนั้นมาออกคนนี้มาออก
นะ เดี๋ยวมีมาอีกเต็มเลยค่ะสักอาทิตย์หน้า เดี๋ยวอีน็อตอยู่อีกนานค่ะเพราะพิธีกรมันทำไปเที่ยวเมืองนอกกันหมดเลยค่ะ
เออ
โอเคขอบคุณ
อ่าขอบพระคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ